ประกายประกายเจ้าแสงดาวสงสัย
อะไรกันเพลงนี้มันไม่น่าร้องแบบนี้ เจ็บปวดเจ็บปวดมากเหลือเกินเลือดไหลนองท่วมทนทางเดิน
พ่อคะ
ไม่เอาหน้าลูกก็รู้ว่าพ่อเคยร้องให้เจ้าฟังซอมบี้แท้สมองของเธอแล้วเธอก็ต้องตายโดยพลัน ได้ผลทุกครั้ง
ให้เสียงภาษาไทยโดยนัททีมสตูดิโอ
ตั้งแต่จอห์นนี่กับแมวิสมีเจ้าหนูตัวน้อยข้าก็ได้เป็นป๋าแวมไพร์ที่มีความสุขที่สุดในโลก
แน่ใจนะว่าหนูจะเป็นแวมไพร์
ตามตำราแล้วต้องรอจะถึงอายุห้าขวบเขี้ยวแวมไพร์จะงอก
โอ้เขามีเขี้ยวแน่ก็เหมือนคุณตาของเขานั่นแหละดูเขาสิ
แลบแลบแล
ฉันไม่ได้สั่งให้พูดแลบแลบแลบ
เราต้องคุยกันเรื่องการย้ายที่อยู่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเดนิส
ถ้าเป็นแบบนั้นพ่อก็ต้องเหงาอยู่คนเดียว
พ่อคะอย่ามาทำหน้าค้างคาวใส่หนูนะ
เราต้องสอนให้เจ้าหนูนี่เป็นปีศาจเต็มตัว
ว้าว
ถ้าเราทำให้เขี้ยวเจ้าหนูนี่งอกได้มาวิสจะไม่พาเจ้าหนูไปลาเบ้ข้างนอกนั่นโอเคไหม เขาไม่เป็นไรนั่นปลับปี้ เอาละเมอรี่ช่วยแสดงท่าสยองขวัญให้ดูทีโอ้มีตำนานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่สักเออหลังฉัน โอ้ เจ็บจริงเหรอนั่น
เร็วๆนี้
เราดีใจนะที่พวกเธอมาหาเรา
ฉันรักแคลิฟอร์เนียสี่สิบแปดโรสเชียวนะร้านนี้เปิดตลอดคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฉันต้องจัดการเรื่องเจ้าหนูเพราะเธอจะย้ายไปจริงๆไม่ได้ขี่จุ
อนาคตของโลก
เรากำลังจะทำอะไรกันหรอ
น่ารักอ่ะ
ถึงคราววิกฤต
มีคนหนึ่งที่ช่วยเราได้รัฐ
หวัดดีครับพ่อ
พร้อมจะลงมือหรือยัง
พวกเวลาเราเหลือไม่มากแล้ว
โอ้ โอ้ช่วยด้วยโอ้มันลดตัว
อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าไป
Hotel Transylvania ทู โทษทีนะบล็อบบี้พวกเรากำลังโทรหานายอยู่ โอเคทุกคนแผนสอง
ไปเลย
เออจะฮึบ ไปเลย นี่ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
เข้าไทยเร็วๆนี้ในระบบสามมิติ